สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องนะคะ Baitoey Kanjana2324Tarot นะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้ใบเตยมาทำคลิปนะคะ ของแต่ละราศีประจำเดือนสิงหาคมนะคะ สวัสดีชาวกรกฎด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ ใครที่เลื่อนมาเจอด้วยความบังเอิญกด Subscribe ให้ใบเตยก่อนนะ ส่วนใครที่อยู่กับใบเตยทุกวันอยู่แล้วใบเตยขอบคุณมากๆทุกๆการรับชมรับฟังทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจใบเตยนะ เราไปดูลักษณะนิสัยของชาวราศีกรกฎก่อนนะคะ ในตำนานเทพเจ้ากรีกนะคะ ราศีกรกฎก็คือปูใช่ไหมที่ถูกเฮอร์คิวลิสเหยียบไว้อยู่ใต้ฝ่าเท้าเขานะคะ ในระหว่างที่เขาต่อสู้อยู่กับไฮดราเก้าหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปูก็ได้ใช้ก้ามปูยักษ์นะคะหนีบเท้าของเฮอร์คิวลิสเพื่อช่วยชีวิตไฮดรานะคะ เขาก็เลย เหมือนกับว่า มันก็มีประวัตินะที่มันก่อนจะไปเป็นกลุ่มดาวปูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะนิสัยก่อนนะคะ ชาวกรกฎมีสัญชาตญาณที่แข็งแกร่งในการปกป้องคนใกล้ตัวคนใกล้ชิด มีความคิดมีความ เป็นห่วงมากจนเกินไปด้วยซ้ำ ในบางทีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบปกป้องนะคะ พวกเขามีความสุภาพอ่อนโยน ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่เคร่งครัดในกฎระเบียบ เข้าถึงผู้คนรอบตัว แล้วก็มีความแตกต่างอย่างมากระหว่างบุคลิกภายในและภายนอกนะคะ ที่แสดงออกมาเป็นคนโรแมนติกนะคะ มีความรักแล้วก็คอยสนับสนุนคนที่ตัวเองรักให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ชาวกรกฎจะเกลียดมากถ้าถูกทรยศหักหลังนะคะ หรือถ้ามาโกหกเนี่ยเขาจะเกลียดมากแล้วก็มองเป็นคนแปลกหน้าไปเลยนะคะ ส่วนความต้องการพื้นฐานคือไม่ชอบให้คนอื่นมาบังคับว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ชีวิตต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ คุณอาจจะเหมาะกับงานที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือทำอะไร ด้วยตัวเองนะคะ ไม่เหมาะที่จะไปอยู่ใต้บังคับบัญชาใครนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวเองมากๆ เป็นคนที่อาจจะมีนิสัยที่เชื่องช้า หรือมีความคิดที่มันแปรปรวน อารมณ์แปรปรวน มีความหงุดหงิดภายในใจก็บางทีก็เป็นน้อยใจกังวลใจคิดเยอะคือไม่ค่อยเชื่อใจคนต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ ชาวกรกฎก็จะเป็นอย่างนี้ภาพรวมนะ แต่เป็นคนรักครอบครัวมากๆนะ เป็นคนที่รักครอบครัว แล้วก็จริงใจมากนะ ถ้าได้คบกับใครก็คือจริงใจเลยอ่ะทีนี้เรามาเช็คดวงกันนิดนึง ดวงประจำราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นยังไง ไพ่ใบแรกของคุณคือ10ดาบเลยนะ ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างหนักเลยล่ะนะคะชาวราศีกรกฎเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยแล้วก็หนักบางอย่างอาจจะสิ้นสุดลงช่วงปลายเดือนกรกฎาคมคุณอาจจะรู้สึกว่าบางอย่างบางสิ่งคุณเคลียร์มันทิ้งไปแล้วนะคะเคลียร์มันทิ้งไปแล้วอะไรที่มันไม่แมทอะไรที่มันไม่เหมาะสมคู่ควรคุณตัดทิ้งไปแล้วถึงมันจะรู้สึกเจ็บปวดนะคะแต่ชาวกรกฎก็สามารถที่จะจัดการแล้วก็ควบคุม control ความคิดความรู้สึกของตัวเองได้บางอย่างที่มันไม่ใช่มันสิ้นสุดไปตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมแล้วนะคะแล้วคุณมาเริ่มต้นใหม่ในช่วงสิงหาคมนะคะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณแล้วหลังจากที่คุณตัดจบนะคะชีวิตคุณก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นนะคะแสงสว่างที่ว่านี้นะคะคือชีวิตคุณก็ได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะแล้วก็ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยเป็นคนที่ เก่งนะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ปรับตัวได้ไม่ว่าจะเจอเรื่องหนักหนาแค่ไหนคุณปรับตัวได้แล้วครอบครัวคนใกล้ชิดคุณงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะคะงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะคะคุณอาจจะทำมากกว่าหนึ่งงานคุณทำเองมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าการที่คุณจะไปทำงานเป็นทีมนะคะบอกเลยว่าชาวกรกฎเนี่ยเหมาะกับการทำอะไรคนเดียวการทำเป็นทีมเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยมากเป็นพิเศษ อาจจะรู้สึกเหนื่อยมากเป็นพิเศษนะคะแล้วตัวเพื่อนๆเองเนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือคุณเห็นไหมณปัจจุบันในเดือนสิงหาคมคุณจะเป็นควีนเหรียญมั่งมีสีสุขอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเงินทองความสำเร็จความสมหวังและโอกาสใหม่ๆหลังจากที่คุณเคลียร์พลังงานลบๆของคุณทิ้งไปได้นะคะคุณจะเนี่ยมั่งมีสีสุขมีทั้งเงินมีทั้งโอกาสมีทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะแล้วก็ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ คุณจะได้ทำมากกว่าหนึ่งงานในเดือนสิงหาคมคุณอาจจะได้ทำมากกว่าหนึ่งงานนะคะแล้วตัวเพื่อนๆเองเนี่ยงานจะเข้ามาหนักหน่วงเหนื่อยจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยไหมในเรื่องของการงานนะคะ มันจะต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยไหมในเรื่องของการงานมันเป็นช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากพักแล้วคุณไม่ได้พักนะคะงานมันรุมเร้างานมารุมมาตุ้มเยอะมากสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะงานไหลมาเทมาไม่ขาดสายแต่ไอ้งานเข้ามาเนี่ยเงินก็เข้ามาด้วยนะการเงินเข้ามาด้วยบอกเลยว่าเงินสะพัดมากในช่วงสิงหาคมนะหมุนเงินแล้วแบบโอ้สุดยอดนะคะในเรื่องของการเงินทีนี้มาดูต่อนะคะในเรื่องของ ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยชอบเอาอดีตชอบคิดถึงอดีตชอบไปนึกถึงอดีตแล้วแบบบั่นทอนตัวเองด้วยการที่แบบบางทีเคยทำอะไรผิดพลาดมาก่อนเคยผิดหวังเคยผิดพลาดมาแล้วคุณไม่ยอม move on จากอดีตอ่ะคุณชอบยึดติดกับอดีตไปนึกถึงความหลังครั้งเก่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้ก่อ ให้มันเกิดประโยชน์อะไรเลยคุณชอบไปยึดติดตัวเองกับอดีตที่ผ่านมาเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นในชีวิตชอบไปนึกถึงแล้วก็ไปหวนรำลึกถึงความหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะความหลังฝังใจที่มันเคยเกิดขึ้นไม่ได้อยากให้คุณตัดหรือวางเรื่องอดีตให้มันเป็นแค่อดีตซะแล้วเปลี่ยนตัวเองใหม่ซะคุณคู่ควรที่จะเป็น The Sun ที่จะเป็น Queen เหรียญที่จะเป็น Queen ไม้ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณมีความสุขได้ไม่ว่าจะในรูปแบบความสัมพันธ์ใดคุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องไปพึ่งพาความรู้สึกคนอื่นด้วยซ้ำนะคะ The Star นะคะลากไปแล้วนะคะพูดเสียงลากไปแล้วนะคะ คนรอบข้างเพื่อนหรือคนรักของคุณนะคะ ใบเตยมองว่าเข้าใจกันดีเป็น The Star นะคะค่อยๆคุยกันเรียนรู้กันไปนะแล้วก็เป็นช่วงที่ คุณจะมีความสุขอ่ะคุณจะให้เกียรติตัวเองมากในช่วงเดือนสิงหาคมถ้าคุณมีแฟนมีคนรักก็จะเป็นช่วงที่เข้าอกเข้าใจกันดีนะคะเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำให้พวกคุณปรับความเข้าใจกันได้ถ้าทะเลาะกันเนี่ยก็เหมือนจะคุยกันรู้เรื่องอ่ะในช่วงเดือนสิงหาคมในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือความคิดในใจคือเราอยากจะให้งานทุกงานมันโฟล์มันไหลไปได้เรื่อยๆมันราบรื่นแล้วสิ่งที่มันเป็นอยู่คือคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะกับการที่คุณจะต้องบริหารจัดการชีวิตคุณในเรื่องต่างๆแต่ใบเตยมองว่าภาพรวมในเดือนสิงหาคมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณสามารถควบคุมแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้หรือปรับตัวได้ในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะในเรื่องของสุขภาพระวังสายตากล้ามเนื้อนะคะเข่าข้อหรือออฟฟิศซินโดรมนะคะการที่คุณนั่งโต๊ะทำงานนานๆแบบเราไม่ได้ relax ไม่ได้ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนิดนึงสำหรับชาวกรกฎนะคะบอกเลยว่าเหนื่อยว่าหนักก็จริงแต่ประสบความสำเร็จดีนะคะชีวิตคุณจะมั่งมีสีสุขประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการเงินการทองการงานของคุณในเดือนสิงหาคมจะเด่นในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็การเงินมากๆคือมันจะมีช่องทางการรับเงินใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะช่องทางการรับเงินใหม่ๆหรือโอกาสใหม่ๆหรือคุณอาจจะคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้ทำแค่งานเดียวอ่ะคุณอาจจะหางานเสริมอย่างอื่นทำอีกนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่คิดได้แต่อย่าเพิ่งลงมือทำนะให้หาข้อมูลดีๆก่อนในช่วงสิงหาคมถ้าคุณจะลงทุนทำโปรเจกต์ใหม่ๆให้ศึกษาดีๆก่อนการลงทุนไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่าการเงินช่วงนี้พอไปได้มาได้อยู่นะคะอาจจะมีเงินเหลือเก็บด้วยซ้ำในช่วงสิงหาคมมีเงินเหลือเก็บด้วยซ้ำในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันอาจจะเครียดอาจจะตึงๆหน่อยแต่ว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีมันจะราบรื่นดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดใบเตยมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์แพรวๆมากไปไหนมาไหนคนก็แบบอุ๊ยเอ็นดูเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นช่วงที่แบบเรามีเสน่ห์อ่ะก็เลือกได้อ่ะเพราะฉะนั้นอาจจะมีคนเข้ามาในสื่อออนไลน์นะคะเจอออนไลน์มากกว่านะช่วงนี้จะเจอออนไลน์ก็จะมีคนทักเข้ามาคุยมาจีบบ้างแต่ก็ยังไม่ได้เหมือนกับลงหลักปักใจคุยกันจริงจังมั่นคงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ดูไปนานๆก่อนส่วนคนมีคู่เข้าใจกันดีนะคะ เข้าใจกันดี แล้วก็เป็นช่วงที่พวกคุณรอมชอมอะเหมือนแบบต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ทำบัญชีนะสำหรับชาวกรกฎที่ทำงานเกี่ยวกับบัญชีก็ถือว่าโอเค ราบรื่นดี ก็อย่าใช้เงินเกินตัวก็พอ มันมีโอกาสที่มันจะต้องหมุนเงินอีกครั้ง เพราะฉะนั้นการเงินมีเยอะก็จริงแต่ก็ต้องเก็บด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะสวนกระแสนิดนึงอะ <laughs> ชาวกรกฎอาจจะแบบเฮ้ยสวนกระแสนิดนึงว่า มันสถานการณ์โรคระบาดมันเกิดขึ้นแต่ว่างานกับเงินคุณสะพัดมากๆนะคะ จนคุณไม่มีเวลาพักเลยล่ะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย บางคนถ้าไม่สบายอยู่ก็ มีเกณฑ์ที่จะหายดีนะคะ สุขภาพจะดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับชาวราศีกรกฎ มันไปทำบุญเยอะๆ สวดพระคาถาเงินล้านนะคะ เสริมดวงเรื่องการเงิน สวดมหาจักรพรรดิตามกำลังวันเพื่อปรับภพภูมิ สวดชินบัญชรสำหรับท่านใดที่เดินทางบ่อยๆ หรือสวดบททั่วไปที่คุณจำได้ สวดทุกวันนะคะ แล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย ภาพรวมราศีกรกฎถือว่าดีนะคะ ในเดือนสิงหาคม มีแสงสว่าง มีความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงิน มีเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีช่องทางการรับเงินใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณ ก็อวยพรให้คุณโชคดี มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดงานให้ได้งาน การเรียนก็ราบรื่นดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ขอให้โชคดีและมีแต่ความสุขกายสบายใจ เจอกับใบเตยคลิปหน้า วันนี้ขอให้ชาวกรกฎมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ